สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านครับผมจะสู่รายการชิง Channel ครับผมวันนี้ เราอยู่กับตัว ORA Good Cat ตัว GT นะครับผม ที่เส้นสายเขา มีความเปลี่ยนไปพอสมควรต่างจากตัว Good Cat ปกติพอสมควรนะครับผม ทีนี้เราลองมาดูกันว่าตัว GT ที่เป็นตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีลักษณะไงบ้างครับผมก็ไปดูกันครับผม
โดยสเปคพื้นฐานของตัว ORA Good Cat GT ครับผม ตัว ORA Good Cat GT เนี่ยจะมีการชาร์จแบบ AC ที่เป็น AC บ้านครับผมใช้เวลาอยู่ที่ 9 ชั่วโมง การชาร์จเร็วแบบ DC เนี่ยอยู่ที่ 38 นาทีครับผม ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ที่อยู่ที่ 80%นะ ไม่ใช่เต็ม 100%นะ ส่วนการชาร์จแบบ AC-DC เนี่ย การชาร์จด้วยไฟบ้านแบบ AC เนี่ยใช้เวลาถึง 9 ชั่วโมงเลยนะ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่รถนี้ทำได้อยู่ที่ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับผม ซึ่งตัวนี้ใช้พละกำลังอยู่ที่ 171 แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 250 นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์เนี่ยเป็นมอเตอร์เดี่ยวขับเคลื่อนด้วยล้อหน้านะ ส่วนระยะทางที่ตัวนี้ทำได้มากสุดเนี่ยอยู่ที่ 460 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้งครับผม สุดท้ายแบตเตอรี่อยู่ที่ 57.7 กิโลวัตต์อาวครับผม ซึ่งมีเลขสเปคที่ใกล้เคียงกับตัว Ultra หรือว่าตัว Pro เลยนะ ส่วนความแตกต่างของตัว GT กับตัว Ultra ครับผม ก็ไม่ได้มีความแตกต่างกันมากครับผม แต่ในด้านของการออกแบบอะไรต่างๆใหม่เนี่ยเขาเปลี่ยนนะ แต่หลักๆที่เปลี่ยนไปในตัวของตัว GT อย่างแรกเลยก็คือตัวฝาท้ายเขาเป็นไฟฟ้านะ ฝาท้ายนี้เขาเป็นไฟฟ้าแล้วนะ ซึ่งตัว ORA Good Cat GT เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ว่าไฟฟ้าธรรมดานะ แต่เป็นแบบเตะเปิดได้ด้วย สามารถทำการเตะเปิดได้ นอกจากนี้ตัวเบาะของข้างคนขับเนี่ยเป็นแบบปรับด้วยไฟฟ้านะ ทั้งที่ตัว Ultra เนี่ยเขาเป็นแบบปรับด้วยแมนนวลนะ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็นเบาะที่ปรับระดับจากปกติเป็นแค่เลื่อนเข้าเลื่อนออก แล้วก็ตัวเอนหลังเนี่ยปรับแค่ไปมา ตัวเนี้ยเขาเพิ่มขึ้นปรับพวกตัวความสูงปรับพวกตัวพิงหลังอะไรต่างๆ ได้เพิ่มขึ้นครับผมก็เพิ่มขึ้นทั้ง 2 ตัวเบาะที่อยู่ด้านหน้าเลยนะ แล้วก็ตัว GT เนี่ยเพิ่มสเปคเข้ามาอย่างหนึ่งก็คือเบาะเขาเนี่ยจะเป็นการระบายอากาศได้นะครับผมในส่วนของตอนหน้านะ
อย่างแรกเลยนะตัวด้านหน้าเนี่ยเขาจะมีความใส่ GT เพิ่มขึ้นก็คือตัวนี้มีนี่ มี GT ตรงนี้แล้วก็ตัววัสดุทั้งหมดที่เป็นตรงนี้นะ เขาเป็น Kevlar แบบสีด้านหมดเลย พวกนี้ด้วยเห็นไหม เป็นแบบสีด้านหมดเลยแต่เป็น Kevlar นะ นี่เลยเป็นแบบนี้เลยตะแกรงก็จะเป็นแบบนี้รูจะเป็นแบบนี้เลย ผมว่าสวยนะเพิ่มความพรีเมียมเข้าไปตัวเซ็นเซอร์ก็เหมือนเดิมนะผมมี3จุด3จุดเป็น6จุดนะครับผม ตัวภายนอกเนี่ยไม่ค่อยต่างจากปกติเท่าไหร่เลย มาเส้นสายด้านข้างกันนะครับผมแอบเสียดายอย่างหนึ่งที่ตรงเนี้ยเขาไม่มี Kevlar นะตรงนี้เป็นสีดำ ดำด้านหมดเลยเนี่ย เขาน่าจะให้ตัว Kevlar ด้านมาน่าจะสวยเลยเสียดายมากเลยตรงนี้แต่ว่ากระจกเขาเป็นสีเหลืองนะ เป็นสีที่ตัดกับตัวรถเพราะว่าตัวรถจะมีสีดำกับสีเหลืองก็คือตัวนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเหลือง เส้นสายต่างๆก็เหมือน ORA Good Cat ปกติทั่วไปหมดนะครับผม ก็จะมีด้านล่างที่เป็น Kevlar อย่างที่ว่าก็คือ Kevlar ด้านเนี่ยทั้งคันเลย ด้านข้างก็เนี่ยก็จะมีซุ้มล้อที่เรียกว่าเป็น ตัว Kevlar สีด้านทั้งหมดเลยนะครับผมทุกชิ้นที่เป็นสีดำด้านเกือบหมดเลย จะเป็นสี Kevlar ด้านหมดเลยนะ นี่ แบบนี้เลยในส่วนของล้อเนี่ยเขาให้ยางกิติเหมือนเดิมใช้ 25/50 R18 นะครับผมแต่ว่าล้อแม็กเขาเปลี่ยนใหม่นะ เขาเป็นแบบนี้เลยเวอร์ชันนี้ ผมว่าสวยเป็นปั๊มเบรกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองพ่นสีเหลืองเข้าไปแล้วก็ ตัวล้อแม็กเป็นลายแบบนี้แล้วก็มีแถบเหลืองตรงนี้ผมว่าสวยนะล้อแม็กโคตรถูกใจเลยผมว่า ORA Good Cat ที่ควรจะเป็นอ่ะควรจะเป็นล้อแม็กแบบนี้มากกว่าจะเป็นล้อตัว ที่เป็นตัวโฉมอื่นนะตัวรุ่นล่างด้วย ต้องแบบนี้ผมว่าแบบนี้สวย ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันครับผมด้านหลังเนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็คือตัวนี้เขาเป็น Kevlar ทั้งคันอยู่แล้ว ก็จะมีล้อที่ด้านหน้ากับด้านหลังเหมือนกันเลยปั๊มเบรกเขาก็ทำสีด้านหลังให้ใหม่เป็นสีเหลือง ตัวนี้ก็เป็นสีเหลืองแล้วก็มีตัวนี้ ที่ระบุเลย GT เขาใส่ GT นะเป็นสปอยเลอร์ โลโก้ GT เลย แล้วก็พวกนี้เขาก็ไล่มาเป็น Kevlar รอบคันนะ ทีนี้เรามาดูจากตรงท้ายบ้างอย่างแรกเลยก็คือนี่โลโก้ GT ผมว่าสวยเลยนะ GT เป็นโลโก้สีแดงเลยนะเป็นโลโก้ชิ้นเดียว ติด GT ที่เหลือก็เป็นปกติเลย Ora Good Cat Great Wall Motor ตรงนี้จะเป็นสีเหลืองนะครับผมเป็นสปอยเลอร์สีเหลืองเลยนะ ตัวนี้เป็นสีดำแล้วก็ตรงนี้เขาข้างในเป็นสีเหลือง ตัด aerodynamic ได้ดีเลย แล้วก็ด้านล่างเขาจะมีสปอยเลอร์ด้านล่างด้วย เป็นสเกิร์ตรอบคันสิเป็นสเกิร์ตรอบคันที่ มีแถบสีเหลืองเพิ่มมาแล้วก็เป็น Kevlar ทั้งชุด สวยงามนะ ผมว่า เส้นสายรวมๆข้างนอกก็จะประมาณนี้ครับผมก็คือมีสีเหลืองเพิ่มเข้ามาแซมตัดกับสีดำที่เป็นตัว GT เป็นตัวสปอร์ตนะผมว่าสวยมากเลย ทีนี้เรามาดูภายในกันนะครับผม ก็ทำการเปิดประตูเข้าไป นี่เลยอย่างแรกครับผมด้านข้างนี่เขาจะเป็นตะเข็บสีเหลืองแล้วตัวนี้จะเป็นแบบ หนังกลับนะหนังกลับเลยตัวนี้ทั้งชุดเลยเป็นหนังกลับไม่เหมือนตัวที่เป็นตัว อันนั้นนะตัวอีก2ตัวที่เหลือนะ ตัวนี้เป็นบุเหมือนกันที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดเลยจะมีตัวนี้ที่นิ่มเป็นผ้ากลับนะที่เหลือเนี่ยช่องอะไรต่างๆเนี่ยเขาเหมือนเดิมหมดเลย นะ ทีนี้เรามาดูตัวด้านในบ้าง ด้านในเขาถูกเปลี่ยนตรงนี้ เป็นสีเหลืองซึ่งเป็นผ้านะ ผ้าสีเหลืองไล่แถบสีเหลืองหมดเลย นี่ยาวไปถึงนู่นเลยนะ แล้วเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะแบบสไตล์ GT นะเป็นเบาะแบบเบาะซิ่งอ่ะ เนี่ย โอ้โหเขาไล่เส้นสายมาสีเหลืองนะ นี่ไล่เส้นสายสีเหลืองมาเต็มที่เลย เรียกว่าจัดเต็มเลยนะ ตั้งแต่ตัวนี้เลยนี่ไล่มาเลยนะตรงนี้ ไล่มาเส้นสายเลย แล้วก็มี สิ่งที่สังเกตนะเพิ่มขึ้นมาคือ เขามีตัวนี้ ตัวท้ายที่เป็นไฟฟ้าแต่ตอนแรกไม่มีไฟฟ้านะตัวนี้เป็นไฟฟ้านะ ใช่ใช่ไม่ธรรมดานะ ส่วนเกียร์อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็เหมือนเดิมนะไม่ได้มีความต่างอะไรในด้านของตรงนี้เท่าไหร่ นี่ แต่ภายในเนี่ยหรูพรีเมียมกว่าเยอะเลยนะ ไม่ธรรมดาแต่ที่เหลือก็เหมือนเดิมอ่ะมีซันรูฟอะไรเหมือนกัน มือจับประตูก็นี่มีของด้านข้างฝั่งคนขับไม่มีแต่มีเว้าให้นะ เอาไปใส่ได้ เป็นสีดำโอ้โหทั้งชุดผมว่าโคตรพรีเมียมโคตรสวยเลยสำหรับผมเนี่ย โอ้ เหมือนที่เหลือก็เหมือนเดิมช่องชาร์จเนี่ยยังเหมือนเดิมอยู่ไม่มีต่างจากเดิมมีเบาะที่ซิ่งขึ้นด้านในช่องตัวนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรนะ แต่สวยขึ้นโดยเฉพาะหนังกลับเนี่ยโหสวยมากสำหรับในส่วนของด้านหน้านะ เราไปดูด้านหลังกันต่อนะครับผม ในส่วนของเบาะหน้านะครับผมเป็นไฟฟ้าปรับ ยกขึ้นได้2ระดับเหมือนตัวปกติเลยนะแต่แค่เบาะเป็นเบาะซิ่งเฉยๆนะ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือฝั่งข้างคนขับนะครับผมเขาให้เบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นปรับมือนะแล้วเนี่ยเลื่อนได้ ยกไม่ได้เป็นแค่2ระดับก็คือปรับเอนปรับเข้าปรับออกแค่นั้นเอง สำหรับในตัวนี้ของตัว GT นะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะครับผม ด้านหลังเขาน่าจะเป็นแบบนี้เลย เบาะก็ จะเป็นเบาะแบบนี้ ตัวนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะเป็นสีเหมือนเดิม แต่ว่าตัวที่เปลี่ยนไปก็คือเบาะตรงนี้เขาเป็นหนังกลับนะนี่ ตัวนี้เป็นหนังกลับแล้วก็มีตะเข็บสีเหลืองเพิ่มขึ้นใส่โลโก้ GT เพิ่มเบาะหลังถือว่าสวยขึ้นนะ Feel ตรงนี้มันจะเป็นหนังกลับแต่ตรงนี้มันก็ไม่ใช่หนังกลับหรอกแต่ว่า มัน ผ้ามันแบบดีขึ้นอ่ะผมว่ามันเป็นเกรดที่ดีขึ้นนะตรงนี้ก็เป็นบุแบบหนังกลับเนี่ยสวยเลย โอ้ผมว่าถ้าเพิ่มบางส่วนอย่างเช่นมือจับประตูเป็นสีเหลืองนะโหอย่างเท่เลยอ่ะ สายเข็มขัดก็ยังคงเป็นสีดำอยู่นะไม่ใช่สีเหลืองนะ เนี่ยสวยงามนะผมว่า เพิ่มสีเหลืองเข้ามาโหใครชอบสายแบบสปอร์ตสปอร์ตตัว GT เนี่ยผมว่า ถูกใจแน่นอนเลย หนึ่งในข้อสำคัญที่เปลี่ยนไปก็คือตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับผม เปิดไปก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เขาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมฝาท้ายไฟฟ้าเลยนะ นี่ ที่เหลือก็ยังคงเหมือนเดิมไฟส่องอะไรต่างๆก็เหมือนเดิมนะครับผมตัวพับเบาะก็เหมือนเดิมด้านหลังเหมือนเดิมเลย ไม่มีอะไรต่างจากเดิมมากเลยนะแต่แค่ว่ามีไฟฟ้าเพิ่ม ถ้า จะปิดก็ตัวนี้ นี่ เป็นแบบนี้เลย นี่ ก็มีความพรีเมียมเพิ่มขึ้นนะลักษณะไม่ได้เปลี่ยนไปมากครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับผม สำหรับการพรีวิวตัว GT ของ Ora Good Cat ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยครับผมส่วนนี้ก็ไปแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม